ชาหน้าเรนเจอร์เจ้าผู้ร้ายเตรียมตัวได้เลย
ขบวนการ 5 สีกับสูตรสำเร็จที่ทำให้ซีรีส์แฟรนไชส์เรื่องนี้ยืนระยะมาได้กว่า 50 ปี การที่ซีรีส์เรื่องหนึ่งจะครองใจเด็กได้ทุกยุคทุกสมัยและมีคนดูทั่วโลกต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ วันนี้น่าก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาดูกันว่า ในมุมของธุรกิจอะไรคือสิ่งที่ทำให้ Power Ranger หรือที่คนไทยคุ้นชินกันในชื่อของขบวนการ 5 สี กลายเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้ และคนที่จะมาคุยกับนาคในวันนี้ก็คือคุณนบผู้บริหารแห่ง Cartoon Club ถ้าหลายคนจำกันได้ เขาก็คือพี่นัทน้องนบพิธีกรช่องเก่า Cartoon Club ซึ่งเป็นไอดอลในวัยเด็กของหลายคน คุณนบเล่าให้ฟังว่า Power Rangers เป็นซีรีส์ที่มีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่น โดยในญี่ปุ่นเขาจะเรียกซีรีส์เรื่องนี้กันว่าซูเปอร์เซนไต นอกจากเรื่องราวที่สนุกและสร้างแรงบันดาลใจ อีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จไปทั่วโลก ก็คือการปรับตัวให้เข้ากับตลาดท้องถิ่นในแต่ละประเทศ แม้ว่าโครงสร้างหลักอย่างฉากแปลงร่าง ชุดฮีโร่หรือหุ่นยนต์ยักษ์จะถูกสร้างมาจากต้นฉบับของญี่ปุ่น แต่ Power Rangers ในฝั่งตะวันตกจะมีการคัดเลือกนักแสดงใหม่ให้เหมาะกับผู้ชมในภูมิภาคนั้น รวมถึงการปรับเนื้อหาให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อให้คนดูรู้สึกใกล้ชิดกับเรื่องราวมากขึ้น นอกจากนี้การจำหน่าย merchandise ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญด้วยเช่นกัน ในตลาดเอเชียของเล่นจะผลิตโดยบันได ขณะที่ตลาดตะวันตกจะเป็นบริษัท Hasbro ซึ่งมีการปรับลายสินค้าให้เข้ากับรสนิยมของผู้บริโภคในแต่ละพื้นที่ด้วย และการแยกการตลาดเช่นนี้ช่วยให้แบรนด์สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น หลายแฟรนไชส์ที่อยู่มานานมักจะพบกับปัญหาความซ้ำซากหรือไม่สามารถตามทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงได้ แต่ขบวนการ 5 สีกลับทำได้ดีในการปรับตัวเข้ากับยุคสมัย โดยเฉพาะการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ การที่โทเอซึ่งเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ซุปเปอร์เซนไตเป็นหนึ่งในบริษัทญี่ปุ่นรายแรกๆ ที่เริ่มปล่อยคอนเทนต์ลง YouTube เพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ง่ายขึ้น ต่างจากลิขสิทธิ์ญี่ปุ่นอื่นๆ ที่มักจะปิดกั้นการเผยแพร่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ในช่วงหลังๆซูเปอร์เซนไตยังเริ่มปรับการฉายให้เข้ากับกระแส simulcast โดยในบางประเทศ เช่นไทย แฟนๆ สามารถรับชมตอนใหม่ได้เกือบพร้อมกันกับที่ญี่ปุ่น ต่างจากในอดีตที่ต้องรอหลายปี กว่าจะได้ดูเวอร์ชันพากย์ไทย และการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ ก็ทำให้ Power Ranger ยังคงมีฐานแฟนหนาแน่นมาจนถึงปัจจุบัน แล้วเพื่อนๆล่ะ มีการ์ตูนวัยเด็กเป็นเรื่องอะไร ลองบอกนาคได้ไหม
ชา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 